ทฤษฎีบท 5.1.3 ครับ ทฤษฎีนี้เวลาพิสูจน์ก็ทำตรงข้ามกับ ก็ใช้อนุพันธ์นั่นเองเพราะเรารู้อยู่แล้วบทนิยามไอ้ปริพันธ์ไม่จำกัดเขตก็คือการกระทำตรงข้ามกับอนุพันธ์เพราะฉะนั้นเวลาพิสูจน์ก็กระทำโดยใช้อนุพันธ์ diff ฟังก์ชันใหญ่ x by dx ได้ฟังก์ชันเล็กก็ integrate ฟังก์ชันเล็ก dx ก็ได้ฟังก์ชันใหญ่กลับขึ้นมาไงเอาละข้อ1 integrate ค่าคงตัว fx dx ความหมายทางซ้ายมือก็คือเอาค่าคงตัวคูณฟังก์ชันก่อนแล้วจึง integrate แต่ทางขวามือ integrate ก่อนแล้วถึงเอาค่าคงตัวมาคูณนะครับสามารถแสดงได้อย่างง่ายๆว่าเท่ากัน การบวกก็เหมือนกันซ้ายมือนั่นก็คือบวกกันก่อนฟังก์ชัน fx บวกกับฟังก์ชัน gx ก่อนแล้วจึง integrate แต่ขวามือ integrate แต่ละฟังก์ชันก่อนแล้วจึงเอามาบวกกันแสดงได้อย่างง่ายๆว่าเท่ากัน นะครับ เช่นเดียวกันการลบ ฉะนั้นการบวกกับการลบง่ายๆการคูณการหารไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าคูณกันก่อนแล้ว integrate แล้ว integrate แล้วมาคูณกันไม่ได้นะ ไม่ได้ต้องใช้เทคนิคการ integrate หัวข้อต่อๆไป นะครับมีสมบัติแค่นี้เอง3ข้อนี้ นะครับ อย่างข้อหนึ่งนี่เราทางซ้ายมือเห็นไหมครับทางซ้ายมือเรา diff อยู่นะ diff integrate มันเป็นปฏิยานุพันธ์ซึ่งกันและกันฉะนั้นเรา diff ตัวนี้นะครับ ในวงเล็บ c integrate c fx นะครับ dx by dx นะ diff ตัวนี้ พอ diff ปุ๊บค่าคงตัวดึงออกมาได้ ก็จะเท่ากับ diff ของอันนี้ มันเป็นตัวนี้มันก็คือปฏิยานุพันธ์นั่นเองพอ diff ตัวนี้ by dx ก็จะได้ f เล็ก x by dx ก็เลยเท่ากับ c fx นะ ฉะนั้นสองจำนวนนี้เท่ากัน การบวกก็เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะอนุพันธ์นี้สามารถแตกเข้าไปได้เรามีสมบัติของอนุพันธ์เห็นไหมแตก diff สองจำนวนนี้ นะครับจำนวนนี้บวกจำนวนนี้ by dx ก็สามารถเข้าไปแล้ว diff by dx ก็เท่ากับมันเป็นปฏิยานุพันธ์การ integrate กับการหาอนุพันธ์ก็เลยเหลือเป็นฟังก์ชัน fx บวกทางขวาก็เท่ากับฟังก์ชัน gx เอาล่ะแต่เรานำผลของทฤษฎีนี้ไปใช้ ดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างในนี้มีทั้งหมด 3 4 ตัวอย่าง ตัวอย่าง 4 ตัวอย่าง ตัวอย่าง ตอนนี้ตัวอย่างการหา ปริพันธ์จริงๆการ integrate จริงๆแต่ตัวอย่างนี้ยังเป็นพื้นฐานเพราะการหาตรงกับสูตรพอดีอย่าลืมว่าตัวอย่างนี้ ยัง อยู่ในชั้นมัธยมปลายเลยม.6 นะครับเพราะม.6 เรียนการ integrate ขั้นพื้นฐานก็คือ integrate ฟังก์ชันพีชคณิตเพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้ยังเป็นความรู้ในระดับชั้นม.6 นะครับ แต่หลังจาก section นี้ไปแล้วถึงจะเริ่มเทคนิคการ integrate ถึงจะยาก ทั้งหมดมันมี 7 เทคนิคการ integrate ซึ่งพวกเราต้องศึกษาทุกเทคนิคเลย นะครับ สนุกนะถ้าตั้งใจแล้วตามได้ก็จะสนุกมาดูข้อ 1 จงคำนวณหาค่าตัวอย่างนี้การ integrate ข้อ 1 integrate 4 cos x dx ข้อ 2 integrate ฟังก์ชันพหุนาม 3x กำลัง2ลบ 2x กำลังโทษ 3x กำลัง6ลบ 2x กำลัง2บวก 7x บวก1นะ integrate dx ข้อ 3 integrate cos x ส่วน sin กำลัง 2x dx ข้อ 4 เศษส่วน integrate เศษ t กำลัง2ลบ 2t กำลัง4ส่วน t กำลัง4 dt ดูข้อ 1 ครับ ข้อ 1 ก็ใช้สมบัติทฤษฎีบทข้างบนดึงค่าคงตัวออกมาแล้ว integrate ฉะนั้นค่าคงตัวข้อ 1 integrate 4 cos x dx ก็เอา 4 ออกมา ก็เหลือ integrate cos x dx มีสูตรในมือตรงกับสูตรพอดี integrate cos x dx ก็ได้ sin x บวก 4 ฉะนั้นมีเลข 4 ตรงนี้ก็เป็น 4 sin x บวก 4 ใครสงสัยครับ เห็นไหมอันนี้ตรงกับสูตรเลยนะ ข้อ 1 เนี่ย ข้อ 2 integrate 3x ยกกำลัง6ลบ 2x กำลัง2บวก 7x บวก 1 dx เราใช้สมบัติการบวกการลบของทฤษฎีข้างบน แจกแจงเข้าไปได้ ค่าคงตัวเอามาข้างหน้าได้ ฉะนั้นข้อ 2 แจกแจงเข้าไปเลย เอา 3 ออกมาเป็น integrate x กำลัง6 dx เอาลบ2มาข้างหน้า integrate x กำลัง2 dx เอา 7 มาข้างหน้าเห็นไหมครับ บวก 7 integrate x dx 1 integrate 1 บางทีไม่เขียน 1 ก็เขียน integrate dx ใช้ เลขยกกำลังจำได้ไหมครับ integrate x กำลัง r dx ได้ x กำลัง r บวก1ส่วน r บวก1แล้วอย่าลืมค่าคงทุกๆ integrate นี่จะมีค่าคงตัว1ค่าแต่ครูรวมเข้ามาเป็นเขียนเป็นค่าคงตัวเดียวซะเลย เอาละ integrate x กำลัง6 dx ก็ได้ x กำลัง7ส่วน7เห็นไหมครับ x กำลัง7ส่วน7 x กำลัง6บวก1ส่วน6บวก1อะ แต่เราระดับนี้แล้วยังจะมาบอก6บวก1อยู่ไม่ได้แล้วไงต้องรวบรัดแล้วได้ x กำลัง7ส่วน7เดิมมีอยู่3ก็กลายเป็น 3x กำลัง7ส่วน3ส่วน7 x กำลัง7ต่อไป integrate x กำลัง2 dx ก็ได้ x กำลัง3ส่วน3เดิมมันมีลบ2แล้วก็เป็นลบ2ส่วน3คูณกับ ไม่ได้คูณส่วนนะคูณจำนวนลบ2 3นะคูณกับ x กำลัง3 integrate ตรงนี้มี integrate x dx x ก็คือ x กำลัง1 integrate x กำลัง1 dx ก็ได้ x กำลัง2ส่วน2เดิมมีเลข7ก็กลายเป็นเศษ7ส่วน2 x กำลัง2 integrate จำนวนสุดท้ายตรงนี้ integrate 1 dx ก็ได้ x แล้วอย่าลืมบวก c จริงๆมาทุกๆ integrate จะมีค่าคงตัว1ตัวแล้วเอาค่าคงตัวนี้มารวมกันเขียนเป็นตัวใหม่เลยเขียนเป็น 4ฉะนั้นครูจะไม่เขียนเป็นบวก c 1บวก c 2 c บวก c 3บวก c 4แล้วเอา c เหล่านี้มารวมกันเป็นค่าคงตัวตัวเดียวครู เขาจะนิยมเขียนอย่างนี้เลยนะครับเขียน c ตัวเดียว ผ่านนะตัวอย่าง2นะครับ ตัวอย่าง3แต่ว่าข้อ2มาดูข้อ3ครับตัวอย่างนี้ข้อ3 integrate cos x ส่วน sin กำลัง 2x dx ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่ง สำหรับข้อนี้ นะครับถ้าเป็น section ต่อไปนี่อาจจะทำอีกแบบ เดี๋ยวนะ integrate cos x ส่วน sin กำลัง 2x dx นี่ถ้าเป็น section ต่อไปนะเราจะเขียนว่า u นี่เท่ากับ sin x แล้วเรา diff u เรา diff u เท่ากับ cos x dx นะครับค่าเชิงอนุพันธ์นะไม่มี by นะนักศึกษาดูดีนะถ้า diff u by dx จะได้ cos x เฉยๆแต่อันนี้ค่าเชิงอนุพันธ์ที่เราเรียนก่อน midterm แล้ว diff u ก็จะได้ cos x ต้องมี dx ฉะนั้นไอ้โจทย์นี้นี่มันจะเปลี่ยนเป็นหน้าตาใหม่ เป็น cos x ส่วน sin กำลัง 2x dx ต้องเขียนเป็น integrate ไอ้เจ้า cos x dx นี้ cos x dx นี้เห็นไหมนี่ cos x dx เปลี่ยนว่าเป็น diff u เห็นไหมเปลี่ยนว่าเป็น diff u ไอ้1ส่วน sin กำลัง 2x ก็จะเป็น1ส่วน u กำลัง2จากนั้นก็จะมีตรงกับสูตร integrate เศษ integrate x กำลังลบ2 dx อันนี้ integrate u กำลังลบ2 du ก็ตรงตามสูตรแต่อันนี้เป็นหัวข้อต่อไป ฉะนั้นเรายังไม่ได้เรียนเทคนิคการ integrate ฉะนั้นงั้นข้อ2นั้นครูข้อ3ครูจะต้องทำแบบยังไม่มีเทคนิค อันนี้คือ section ต่อไปนะว่าให้ฟังแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีเทคนิค ข้อ2นี้ยังไม่มีเทคนิค ต้องใช้สูตร ฉะนั้นนักศึกษาต้องกางสูตร แล้วต้องหาให้เจอแต่สูตรเราจะไม่มีเป็นเศษส่วนฉะนั้นนักศึกษาต้องแก้ปัญหา cos x ส่วน sin กำลัง 2x เขียนเป็นเศษ1ส่วน sin x คูณ cos x ส่วน sin x เห็นไหม sin กำลัง 2x ก็เท่ากับ sin x คูณ sin x ไอ้เจ้าเศษ1ส่วน sin x นี้ก็คือ cosec x ไอ้เจ้า cos x ส่วน sin x ก็คือ cos x ก็กลายเป็น integrate cosec x cos x dx ซึ่งตรงตามสูตรพอดีเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นข้อ3นี้ ถ้าโจทย์ข้อ3นี้ อยู่ในหัวข้อต่อไปเราอาจจะใช้เทคนิคอื่นได้ แต่อันนี้บังเอิญมันสามารถแปลงให้ตรงกับสูตรได้พอดี เมื่อแปลงให้ตรงสูตรได้ไม่ต้องใช้เทคนิคอื่นเลยก็ ตรงตามสูตรเลยได้ integrate ได้เท่ากับลบ cosec x บวก c ข้อ4นะครับข้อ4 integrate เศษ t กำลัง2ลบ t กำลัง4ส่วนทั้งหมดนะส่วน t กำลัง4มันเป็นส่วนของทั้งสองจำนวน นักศึกษาก็แยกเลย t กำลัง2ส่วน t กำลัง4ทอนกันก็ได้เศษ1ส่วน t กำลัง2แล้วไอ้ลบ2 t กำลัง4ส่วน t กำลัง4เห็นไหมครับส่วนของทั้งสองจำนวนลบ2 t กำลัง4ส่วน t กำลัง4ทอนกันก็เลยได้ลบ2เพราะ t กำลัง4ส่วน t กำลัง4ทันไหม เห็นไหมครับแยกส่วนใครส่วนมันก็จะทอนกันก็จะเหลือตรงนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวครูทำในกระดาษทด เดี๋ยวนะทำในกระดาษทดใหม่ให้ดู ดูนะครับ Integrate t กำลังสองลบ2 t กำลังสี่ส่วน t กำลังสี่ dt นะแยกส่วน integrate t กำลังสองส่วน t กำลังสี่ลบ2 t กำลังสี่ส่วน t กำลังสี่ dt นะอันนี้ก็ทอนกันเป็น integrate เศษ1ส่วน t กำลังสองลบ2เพราะว่า ทอนกันแล้ว dt เขียนใหม่ เป็น integrate t กำลังสองเอาขึ้นไปเป็น t กำลังลบ2 dt ลบกับ2 integrate 1 dt ไหมครับตรงนี้ก็ได้ t กำลัง ลบ2บวก1หารด้วยลบ2บวก1ลบ2 integrate 1 dt ก็เลยได้ t อย่าลืมค่าคงตัว อันนี้ก็จะได้ t กำลังลบ1 t กำลังลบ1หารด้วยลบ1ลบ 2t บวกค่าคงตัว 4 t กำลังลบ1เอาลงมาซะเป็น t กำลัง1หารด้วยลบ1ก็เลยติดลบติดลบ เศษ1ส่วน t กำลัง1ลบ 2t บวกค่าคงตัวนะครับอันนี้แจกแจงให้เห็น จริงๆเราปริญญาตรีแล้วไม่ต้องละเอียดอย่างนี้ก็ได้รัดหมายถึงบางส่วนนี่เรา อย่างยกตัวอย่างตรงนี้อ่ะ นี่บรรทัดนี้นี่เขามักจะ ลัดกันแล้ว แยกเป็น t กำลังสองส่วน t กำลังสี่ลบ2 t กำลังสี่ส่วน t กำลังสี่ dt นี่เขามักจะไม่ค่อยคิดแล้วระดับปริญญาตรีเขาจะลัดมาเป็นบรรทัดนี้แล้วเห็นไหมครับเอาละ ในนี้ครูก็ แยกแยะให้เห็นอย่างละเอียด บังเอิญมันมีอยู่แค่4ตัวอย่างนี้ครูเลยขอเสริมอีก1ตัวอย่างนะครับขอเสริมอีกนิดหนึ่ง นะเสริมเป็นข้อ5เสีย